ครับ สวัสดีครับ FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องอาจารย์ทองใสพาโชค888นะครับเนาะ คือมื้อนี้ ก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าโนนจำปา ซึ่งคลิปต่อไปนี้ ก็คือ อาจารย์ทองใสพาโชค888จะได้เข้าไปขอโชค จากทาง เจ้าปู่เพิ่นเนาะครับเนาะซึ่งมี ต้นคำชะโนดขึ้นคูหนึ่งนะครับเนาะที่วัดป่าโนนจำปานะครับ ซึ่งขึ้นอยู่ข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ว่าจะแมนหรือบ่แมนเป็นจริงหรือไม่ก็ ติดตามชมครับ มาครับมา FC ทุกท่านครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งครับ เข้าไปในป่านี่ครับ เข้าไปในป่าในดง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุ้ย นี่ครับเรียกเป็นบ่อน้ำ แต่โบราณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ทิติยปรสเอประปะหะตะสะ
ที่อยู่ใน เขตวัดป่า โนนจำปานะครับ
เอก
สองบ่ติ
แล้วก็ต้นชะโนดแท้ด้วยครับขึ้น
ทางเก่าอยู่นี่
ต้นชะโนดต้นชะโนดแท้ๆครับ
เด้ทางน้ำนี่เด้
เย็นเย็นค่ะเขามาในนี่
มีชะโนด คู่หนึ่งนะครับ
นั่นแหละ
ชะโนดคู่หนึ่ง
เบิ่งเบิ่งพดขึ้นแล้วเบิ่งพดขึ้น
ไม่จำเป็นจริงๆจะไม่เห็นนะครับ
อ๋อ ปูมาพอดขึ้นแล้วค่ะ จูๆแม่นบ่ค่ะปู
มีชะโนด หนึ่งคู่นะครับ ต้นเป็นๆเลยนะครับ
พดขึ้นพดขึ้นว่าผู้สวดผู้ได้ผู้ได้ผู้ได้กำลังปวดขึ้นวุบวุบอยู่พุ่น
หนึ่งคู่
พุ่น ย่างไปอีกไปนั่งใต้อีกได้ไปแดงๆพุ่นย่างไปนั่งในพุ่น นั่นพดขึ้นเลยเด้อลูกหลานเด้อชมบารมีได้ปูใหญ่เปิดเลย
ขออนุญาตเด้อค่ะ
พุบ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 ขึ้นครับ
ปูเอ้ยพดลูกหลานมันลุกขึ้นเลย
นี่นะคะปูเพิ่นว่าตอน
พุบพุบพุบขึ้นแล้วครับ
พ่ออุ้ย
พุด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 ขึ้นเลยน่ะ
ค่ะพ่อปูนะคะ
มันน่ะน้ำพดขึ้นได้บ้างเลยปูใหญ่บ่นั่น
นี่ค่ะพ่อปูมาเปิดนะคะ
ผุดขึ้นแล้วนะครับ
มาเปิดพุ่มเนาะค่ะ
อยู่ในบ่อน้ำเก่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
น้ำอยู่ในบ่อกับ
นั่นนั่น พดขึ้นเลย
พดขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนแอดมาพามาเบิงมาซองที่แรกบ่มี
ยังไม่มีใครได้เห็นเด้อหมู่นี้เด้อ ลูกเปิดขึ้นในลูกหลานลูกชมบารมีรอด เดือดขึ้นเลย เอาปูอยู่จริงให้ลูกหลานเบิ่งรอด
ให้ลูกหลานได้ชมบารมี คุณค่ะ
เอาเพื่อขึ้นเพื่อลูกหลานเด้อปูเด้อ
นี่ครับเป็นบ่อน้ำเขาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเด้อที่อยู่ใน
บ่น้ำเด้ เอาให้ลูกหลานปูใหญ่
โอ้คุณนะคะ
คำชะโนดคู่นะครับเนาะ อยู่ในเขตวัดป่าโนนจำปา
คนลูกหลานปูใหญ่ได้ขึ้นมึงเลยขึ้นลูกหลานเลย
ปุ่นปลาอยู่นะครับเด้อ ปลาหุ่มอยู่ครับ
ขึ้นไม่เจ็บปวดทำความสะอาดในปูขึ้นมา
เพราะว่า ไม่มีใครมาทำความสะอาดให้นะครับป่าถึงได้รกรุงรังนะครับ
นี่ละหูปู
นี่แหละค่ะเป็น
น้ำหาเห็นสนามศักดิ์สิทธิ์บ่บอกคนซื่อๆดอก
ไม่จำเป็นจริงๆจะไม่เห็นนะครับ
พ่อ
ทางขึ้นทางลงของ
ก็
อยู่นี่ละ
ปู
รอดูโชคลาภ
นี่เนาะค่ะ
ต่อไปนะครับ
ปูเพิ่นก็ของจะให้เห็นอยู่นี่นะคะปูของก็บอก
ซึ่งจะได้ทำพิธีขอ ภายในอีกสักครู่นะครับ
ขึ้นปูขึ้นเร็วๆให้ลูกขลานเร็วฟดบบบขึ้นรถ
โอมสีดโอมทงสีดบไดทรงอาจสีดบไดประมาทคู่ เห็นหอยคู่สีดกลมกาบคู่อาบไตสีดบไดอาบเหนือ สีดน้ำพอกอนำคู่ สาธุ สาธุ สา ธุ ฝูงข้าทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาลูกข้าเทพดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งพระอินทร์พระพรหมพญายมราชพระเศรษฐปะพระมหาประธานเจ้าทั้งหลาย ทั้ง18พระคัมภีร์พระสังคีนีพระลีพังคะจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้มีใจใสศรัทธา มีมาลายังดอกไม้หอมห้วยเฮามาบูชา แห่งพระธรรมเจ้าทั้ง84,000พระธรรมขันธ์ ขอให้พระองค์ได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอพึ่งคุณพระพุทธ ขอพึ่งคุณพระธรรมขอพึ่งคุณครูบาอาจารย์ ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าสาธุ สาธุ สา ธุ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิลิสิขรตเตจันตริเควิมาเน เยเประเทจะคาเมตลวนกหเนเคหวัตุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยคาคันทพนาคา ติทันตาสันติเจยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรอายัมพทันตา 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 พวงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรม ขอให้พระธรรมจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีตาไฟ ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนาลัย ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนารอดจึงได้เสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าติเยมัตนาง พุทธตึงตังธรรมะตึงตังสังฆะตึงตัง ขออัญเชิญพระอรหันตาเจ้าทั้ง18พระองค์ตาเจ้าจงได้โปรดเสด็จลงมา ตาสองแก่งสรยาน ในขอบฟ้าและแดนดิน อุอรหังพุทธานิมนต์ธรรมานิมนต์สังฆานิมนต์ นิมนต์นิมนต์นิมนต์พุทโธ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  พุทโธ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  เท่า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 เสรียบัญญัติเอริสวัสดีบัเสรียยาโกโตตอนนี้เตรียจารียตัวนี้ว่าเสรียว่าสารียกะเกโกตาริยบริจาชิลิวะตัวนี้ยังกะเจจีชูลาวเตเกโตตาริยังปะคเรตาเกโครัมโพเรเกโกริโยธาดาริยโกคารยโซเสริย เกโกตังเกวะตาโคเสจีเอาตัวจีชีกะกองกบโรโยตาเสยวะตาเกโกริโยเทเสริยังกะเกโกเสจีวะชัวริย โจจังกบโรโยโตเสยอาคารเกโกตริโยเสยวะเชวะโครายาเกโกโตริยาวริยาเสริยเกโกรโยหปโรโยเสยาเกโกรโยหาซาจิโอไตเรดิอวะเจเกโกลาเกโกลาเรโยวะตากบริเกโกรโยทาริอาริโอตสิอาริเอทริยวะซาริอาโกรยโตไอเกโกกบรโยซาริอาเกริยโตเตเกโกรโยคาคปรโยโตเสอาทิโกรโยโตเอเกโกรโยวะซายะโกตองโกรโยฮาซาจิเกโกรโยซาริวะริยบุคาคาคาซาจิ เกโตริยาเกโกรโยบุคาซาจิ เกโกรโยซาริโกตังกาปรโยโตเทเสอายกโตเต เกโกรโยฮาซาริอาเจเชรยังโกครโยตาเสอะโกคารายเกโกรยมพังคารายาเกโกรโยโทเสริอากาเสสุริยาเกโกสริอาโตเกสยอากากาปรยเตเกโกรโยเชยวตาเกโกตามรยมคคคสาริอโตเตไอคังโครเยเกโกรยมคคสาชิยาเลโอตจียาเชโทเรยังปะการาเอโซริยมโอครเยเสอัตกา โอ้ยเก่ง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 ลี่ยุ่งแงได้กับน้ำพอเนาะโอ้ยจะมันอยากเฮ็ดจากสามอยากเฮ็ดจากข้ามอีหลีนะอยากเฮ็ดจากข้ามอีหลีตัวนี้บ่ เอโตทาปริโยทาปริโยทาข้ามข้าปริโยเสริยังปองคริยโตสยะโกโกขตะเกขปริโยทาที่หาทางคารโย
เพิ่นเว้านำก็เว้า
เกขรโยคารยังปังคคคสจิยเตเสยะโกโกเตเกกังครยาเกขรโยหเสยเตเกขรยังพงคครยเสยะวะตองโกเรเกครยังคคคสจิเสระริยังโคครยาโทสริอาคารยเสยะโกกตาเกโกตเร
สร้างอีหลีตัวครับ
เจโคคารยาคคัมปรยตาคคคสยะตาเกสยะโกคัมปรยเตเกโคคารยโตสะยังโกกอาเจโรเรยังปะกวตาเว้ยว่ามัน478ปีเขาสิมาเว้ย
อืมโอ้ไว้
อืม
ยังคือมาไว้แท้
ปู
คืออยากเฮ็ดอยากสั่งไว้แท้
อยากสร้างอยู่
อยากสร้าง
อยากสร้าง
ปู
ปู
อยากแปลงนี่แหล้วปู
คืออยากเฮ็ดอยากสั่งไว้แท้ว่าสิจัก178ปีเขาสิมา
178บ่ปู
118
178ปีค่อยมาเฮ็ดเป็นหยัง
178 ปีที่ปู
178ปีพุ่นเนาะเขามาเฮ็ดนะ
โอ้มันสิโดนโพดปู
178
มันสิโดนโพดตี้ปู
โอ ย ก็อยากเฮ็ดอยากสั่งไว้ผู้ไว้แหละเนาะ
โอ้
จ้า
โอ้โธ่
178ปีพุ่นว่านี่นะ
มวยกับพุ่นตัวมันค่อยสิเป็นตาเฮ็ด
ครับ 178 ปีนะครับ
เอสาตาตาริยังปังคาสาสิชิสุลเนรยาเกกตารยังปังกรเยโสเจรยังกกรเยสียกตุงกาปรเย เอสาริยังกังโกคาสาชิอรยังกกรยโตสายะโกโตเรยังปังคาสายิอัตยิอัตชิกกโตเร เกกตาริยาปกคาสสิจกตาริยังกังกรยโทเสยังกกรยโทเสจกกปริยตกาเวสริยันเตสาริยังกังกตเย เกกรยวาสายิยกตาวุ กับบ่มีบักข้าวมุนอมลมไม่เล็บมาให้จักเก็บหน่วยแน่เนาะ
โอ้บักข้าวม้วนน้ำอ้อมแล้วแม่ม7หน่วยติปู
7 หน่วย70บ่ปู
ไม่จักแล้ว
บักข้าวม้วนน้ำอ้อมแล้วแม่มก็สิบ่แม่น
มันลอมอมแลมแอม
ลำลำแหลมจักเก็ดหน่วยนี่แหม่
70 บ่ปู
7เนาะ
178
7 หน่วย 71
อยากได้จักเก็ดหน่วยนี่แหม่
นะ
มุนลำลำแหลมมาจากหน่วยนี่
70 71 บ่ปู
มันลำอ่ำ
มันลอมอมแลมแอม
ลำแหลมมาจาก
เอาอัน 117ปีบ่ปู
178
178
187 178 ปี
8 7
178 178อยากได้หลายกะแล้วแต่ตัว
178ปี
เอตารยาปารยสีอากตังกงหาสาจิโกโตติสยะวตังปุรโยตาเชยกตาปรโยวสิจิโกโตติเนริยา เกกรโยหาสาจิโกโตติเนริยา เออนี่เท่านั้นละ ขันจีอยากเฮ็ด
โอ้
เท่านี้บ่ปู
ขันจีอยากเฮ็ด
178บ่จ้าปู
เท่านั้นตัวขันอยากได้หลายก็ซับเอาเถอะแม่
178
70 71บ่ปู
70 71 บ่ปู
เพิ่นว่าคันอยากได้หลายให้ซับเอาว่าสั่นปูว่า
ได้หลายหิซับ
ฟังดีๆเด้อค่ะ
เอตาปรโยสาเยโตที่เชจโกโต
แม่นๆเด้อปูเด้
โอ้
อ
แม่นบ่แม่นก็บ่รู้ละ คันบ่อยากเฮ็ดไงก็จัก178ปีค่อยมาเฮ็ด
178 เด้อค่ะ
178 ปีจังมาเฮ็ดติปู
คันว่าอยากเฮ็ดไว้ๆก็เฮ็ดตัวไปเฮ็ดเอา
ปูโน่นจำปาเพิ่นก็สิบ่อยากเจริญรุ่งเรืองอยู่บ่ปู เพิ่นก็สิบ่อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่บ่
คันอยากเฮ็ดไปเฮ็ดเอายังวะ
เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างปู
ครับ ไปเฮ็ดเอาติปู
คันอยากเฮ็ดเอาอยากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดเอาอยากได้หน่อยได้หลาย
เฮ็ดเอา
ก็ซั่นก็ 178ปีค่อยมาเฮ็ด
178 ปีค่อยมาเฮ็ด
คันบ่อยากเฮ็ดไงคันอยากเฮ็ดไงไปเฮ็ด
กับมักพร้าวบ่ตูบบ่ปู
มะพร้าวมันคำลมเข็มเล็มจัก เจ็ดหน่วยเนี่ยก็ไข่ดู
จักหน่วย
มะพร้าวม่อน
โอ้บักข้าวม่อนคำลำเข็มแหลม
ม่อนขมลอมแคม
หน่วย
7
แลม
บักพร้าวเสียมัน
หน่วย
7หน่วย
มุนอุยุอัญะมากก็บ่เอาเด้อ
เจ้
นะ
บักข้าวหน่วยบ่หน่วยบ่บ่กลมบ่เอา
มุนอมลม มุนอมลมมันจะเก็ดหน่วยเท่านั้นล่ะ
มันอมลอม
70
บ่หลาย
ฟังดีๆเด้อค่ะม่อนอมล่อม
เอาเท่านั้นล่ะ นะ สิหาว่าบ่คักเว้ย นะคันว่าสิสร้างอีดีให้เท่านั้น
ทอนี่
เขียวหลายกว่านั้นก็บ่ให้ให้เท่านั้นนะ
178
ให้เท่านั้น
กับ 70
178 7007
ให้เท่านั้น
71
ให้เท่านั้น
7117 7117
ท่านแล้วปู
เท่านั้น
นี่แหละครับ
บ่ให้หลายเกินนั่น
แล้ว ลูกหลานตีแบบนั้นแล้วปู
สิหาว่าบ่คัก
คักอยู่ปู
คักอยู่
คักบ่
ให้ได้
คักอยู่
คักกะเบิ่งเอานะ
เฮ็ดได้สร้าง
แต่ว่าวุ้ย
พี่น้อง FC ที่เขามา
รถปู
มันก็สิบ่รำคาญคนบ่ละบาดนี่วังงวดกวนกับพวกนั้นก็ให้ก็ว่าสิดังก็มาดังจังซั่นบัดอุ้ยแต่ว่างวันนี้ดังทั้งไม่บัดดัง
แล้วก็ฟังไว้เด้อครับ
ดัง
ทั้งได้เงินบาด
ดังทั้งได้เงินบ่
โอ้
โอ้
ปู
สาธุ
ดังทั้งในเงินที่ปู
งวดนั้นพวกอยู่ในพุ่นก็ว่าอุ้ยสิดังดังหยัง ดังทั้งเกือบบ่ดีตัว
ครับ
นะบัดนี้จะดังดังทั้งได้เงินเด้บาดนี่
ป่านนี้สิดังทั้งร่ำทั้งรวย
ดังทั้งได้เงินเนาะ
ดังทั้งได้เงิน
ดังทั้งได้เงินเด้บาดนี่ได้
ปู
โอ้ยส
มาเฮ็ดเด้
สาธ
าธุ
ุ
นะดังทั้งได้เงินได้มาเฮ็ดนะ ถ้าบ่มาเฮ็ดเดี๋ยวก็รู้นะ
เฮ็ดแล้ว
ทางใดมาเฮ็ดนะคันบ่ถือกอย่ามาเฮ็ดนะอันนี้ให้ถือค่อยสิได้ให้มาเฮ็ด
ครับ
โอ
ค่ะโอ้ยปู
้ ให้ถือจังมาเฮ็ดเนาะ
อาปริโยสเชตาริอะคโครยัมปังคคสสิจกตาริอตังคกริเอสหิอกโตรยัมปังคคสสิยกโตโตมีเท่านั้นนะ
มีเท่านี้
นี่เท่านี้แหละที่ปู
มีเท่านั้นปึ๊ดเท่านั้นนะ
เม็ดคู่แล้วมันบ่ปู
ได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ด มองนี่
ขันบ่ถือกบ่ต้องมาเฮ็ดบ่ปู
คันบ่ถือบ่ต้องมาเฮ็ดเลย บ่ต้องมาเฮ็ด
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
นะ
เอาพี่น้อง
จักสิเฮ็ดเฮ็ดหยังล่ะแต่สิกินก็อึดอยากอยู่น่ะ
FC เฮาก็ฟังไว้เด้อครับคันบ่ถือบ่ต้องมาเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
ค่ะ
เนาะ การเฮ็ดบุญนี่ต้องมีกินค่อยมีเฮ็ด
ครับ
178ครับ
ค่อยได้เฮ็ดบุญนะเหลือกินค่อยได้เฮ็ดบุญ
1718ครับ
นะ เอาให้ได้ให้ดีให้ห้างให้มีดีได้ซื้อก็ให้ได้ นะซื้อก็ให้ได้ให้ถือกแล้วก็ค่อยมาเฮ็ดมาทำ ถือกหลายก็เฮ็ดตามหลายถือกหน่อยก็เฮ็ดตามหน่อยบ่มันถือกหน่อยเฮ็ดหลายเบิดเจ้าของซ้ำบาปอีก
ครับ
นะ
ค่ะ
ถือกหลายเฮ็ดหน่อยก็ครบพิริตนี่ก็บ่เป็นท่า
ครับ
นะก็เฮ็ดพอสมมาภาควร
ให้สมดุลกันเนาะปู
นะให้ได้เฮ็ด ให้พอสมดุลกัน
ค่ะ
นะก็มีดอกผู้สิมาเฮ็ดแต่ว่าหู้ยมันคือสิหลายแท้ละคน มันคือสิน่ารำคาญแท้ละ
โอ้
โอ้
สายบุญ
นี่จ้จังใดก็ยังไปสวกไปหากันอยู่เนาะโอ้
ครับ
อยากเฮ็ดอยากทำเอาก็ให้
โอ้สายบุญ
ได้เฮ็ดได้ทำซะไป ให้ได้เฮ็ดได้ทำซะน้ำร้อนนี่ขั้นนั้นกับผลนิบัติพัดสีออกจากเล็กจักน้อยกับบ่ได้ว่าดอก
ครับ
เอาบ่หยังน้อยดอกบ่หยังน้ำลายก็เฮ็ดบุญสินกินท่านเท่านั้นล่ะ เอา
ค่ะ
ค่ะ
เอตารยาปารโยสะยะกตังกรโยสะชิตาริอันตังเจนเดยัมปังคคสะชิโจโตเตชะกการยาเตเจกับรโยสะชิกตาเจยกโตเตเนยังปังกรยตะชิชกตาเยอู้มีเท่านั้นล่ะบัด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 เท่านั้น
ครับ
คักแล้วมันว่าปู
คัก
คักแล้วปู
บัดคักเท่านั้นคักเท่านั้นมีเท่าใดเอาให้ดูเอาให้ดูเอาให้ดูเอาให้
178นี่คักแล้วบ่ปู
178
ดูเอาให้คักคักมึงดู
กับ 70 นะครับท่านผู้ชม
เอาให้ได้มันได้เฮตึมมึงดูฮะ
เอาให้ได้เฮ็ด
ให้ตัด
เอาให้
เติม
เสือเอาเด้อครับ
ได้เฮตึมดู
มันถือจักเทียแน่
เอ
178
ปูเอ้ย้ ได้สร้างเนี่ย
ยบ่ถือมันสิไปใส่เดี๋ยวนี้
70นะครับ
บ่ถือกันสิไปใส่ได้เฮตึมคนอู้ยแต่ว่าให้กินน้ำคันคนนี่
ตัดเสือเอาเด้อครับท่านผู้ชม
70 นี่มักเผาเก็ดหน่วยม่อนละม่อมแลมแอม
ยังกินนายคนนี่ ยังกินนายคนนี่มันคือสีลายแท้ละบาด
โอ้บ่เป็นหยังดอกปูสายบุญสายบุญ
โอ้ยอย่านายปู เพิ่
สายบุญปู
นมาทำบุญจ้าปู
โอ้ ย
มาเฮ็ดมาสร้างน้ำปู
บัดแต่ยามบ่ถือกมีแต่ผู้ว่าย่านอันนั้นย่านอันนี้ยันแต่หากินให้อันแต่หาก้อมกิน
ครับ
กันบัดร้องบอกถือกแล้วจังซี่นี่โอ้ยจ้างกันห้อมบ่ย่านกันแย่กันเข้ามายันแต่บ่ได้เข้าเถอะเบิ่ง
<laughs>
เดี๋ยวนี้ย่านห้าก้อมบ่ปู
ด้วยเดี๋ยวนี้ย่านปานหยัง คันร้องมึงได้เบิ่งแหน่แย่กันเข้ามาตายไม่ได้พุ่นตัว โสตายคุณตัว เอาให้ได้ให้ได้เท่านั้นละเด้อ
สาธุ
สาธ
สาธุให้ได้ทุกผู้
ุสาธุ
สาธุสาธุ
ทุกคนนะให้ได้ทุกผู้ทุกคนนะ
สาธุสาธ
สาธ
เอตาปุรโยสายกตาปรโยเสยกตาปริยาสาเชอากาปรยเสยกตังกะริยสยกตังกะริยสยกโตติเชกปรยตะกะปรยตะสเชกปร
ุ
ไม่ปุ๊บปุ๊บ
เป็นไงปู
ปูไปแล้ว
ปูไปแล้วค่ะ
โอ้ปูไปแล้วตัวนี่แม่
ไปแล้ว
โอ้ปูไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ปูเฮียสะได้ปู
ปูไปแล้ว
เนี่ยหลายซาซาเลยครับอาจารย์ท่อง้ใส
โอ อาจารย์ทองใสนะครับ ดูอาจารย์ทองใสนะครับ
เอาที่นี่เข้ามาเบิ้งตัวเลขครับมาเบิ้งตัวเลข
ขอภูมิจาก ต้นคำชะโนดคู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวนะ เอา
ตอนนี้เพิ่นก็ไปแล้วเด้อครับ
เอาตัวเลขนำเด้อนะ เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่
มาขอ
ท่าน
นเบิ้งนำเนี่ย
ใส่
ผู้ชมครับดูเอาเด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งตัวเลขนำกันครับพี่น้องครับ
ครับ ตัวเลขก็ตามนั้นนะครับ 178
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขค่ะ
178ค่ะ
กับ70นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปตัดซื้อเอาเด้
เอาพี่น้องอยู่ใน ห้องสดเดี๋ยวนี้จดไว้ละไปเนาะจดท่านบ่ค่ะ
อ ครับจดไว้เด้อครับจดไว้เด้อจดทันเด้อครับจดให้
เอาไหม
จดไว้
ใช่ใช่
ทันเด้อ
แคปไว้เด้อครับพี่น้องเอานี่ตัวเลขครับ
สำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะครับให้ท่านผู้ชมไปดูเอาเด้อ
เดี๋ยว ถ้าเบิ่งตัวเลข
จดไว้แคบไว้
178